สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ EasyMath-th นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราฝึกทำข้อสอบกันนะครับในข้อที่ 11.63 นะครับ ต้องแทนสี่เหลี่ยมนะครับด้วยจำนวนใดๆนะครับจึงจะทำให้นะครับ135คูณ15วงเล็บปิดนะครับวงเล็บเปิด135คูณ15วงเล็บปิดบวกกับ202คูณ15วงเล็บปิดนะครับเท่ากับ135บวก202นะครับคูณด้วยสี่เหลี่ยมนะครับเป็นประโยคสัญลักษณ์ที่ถูกต้องนะครับเขาให้หาค่าตัวนี้นั่นเองนะครับน้องๆครับดูด้วยสายตาแล้วครับตอบเท่าไหร่ครับ ถูกต้องครับตอบ15ครับ เป็นคำตอบครับ เพราะอะไรครับเพราะอะไรเพราะว่าเนี่ยครับตัวนี้มันมีตัวร่วมนะครับมันเป็นเรื่องกฎการแจกแจงนะครับดึงตัวร่วมออกมานะครับอธิบายให้ฟังใหม่นะครับใครยังไม่แม่นเรื่องคุณสมบัตินะครับไปเรียนกับคลิปของพี่ได้นะครับ A บวกด้วยไม่ใช่ A บวก A คูณด้วย B บวก C นะครับเท่ากับ A คูณ B บวกด้วย A คูณ C นั่นเองนะครับเห็นไหมครับ นะครับเรื่องกฎการแจกแจงนะครับข้อนี้นะครับ ทีนี้ไอ้บรรทัดนี้นะครับ มันอยู่ในฟอร์มนี้ครับ เดี๋ยวใช้สีแดง บรรทัดนี้นะครับมันอยู่ในฟอร์มนี้ครับ บรรทัดนี้นะครับมันอยู่ในฟอร์มนี้ ตัวที่ซ้ำกัน คือตัว15ครับคือตัว A ครับ ดึงตัวร่วมออกมานั่นเองนะครับดึงตัวร่วมออกมาครับ ตัวที่ซ้ำกันก็คือตัวที่เหมือนกันครับดึงตัวร่วมออกมานะครับคือตัวเดียวกันนั่นเองแล้วตัวนี้เป็นเครื่องหมายอะไรครับ ตัวนี้เป็นเครื่องหมายบวกนั่นเองนะครับตัวนี้เป็นเครื่องหมายบวกนะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับเป็น b นะครับ b เครื่องหมายบวกครับ เครื่องหมายบวกนะครับแล้วก็คูณด้วย c นั่นเองนะครับพี่ยงใช่ไหมฮะครับน้องๆไม่ต้องมานั่งคูณให้เสียเวลานะครับน้องๆดูด้วยสายตาน้องๆก็ตอบได้แล้วครับ ไม่เกิน10วินาทีนะครับน้องๆตอบได้แล้วครับว่าตอบ15นั่นเองนะครับก็คือ นะครับดึงตัวร่วม15นะครับ ดึงตัวร่วม15นั้นออกมานั่นเองนะครับดึงตัวร่วม15ออกมาครับ เสร็จแล้วครับตัวนี้135นะครับก็คือตัวนี้นะครับเครื่องหมายบวกครับก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับแล้วก็202ก็คือตัวนี้นั่นเองครับนะครับ เผื่อใครไม่ทันนะครับดูใหม่นะครับ จริงๆพี่สอนไว้ในคลิปค่อนข้างละเอียดแล้วนะครับ135นะครับคูณด้วย15นะครับเครื่องหมายบวก202นะครับคูณด้วย15ตัวใหญ่ไป135นะครับคูณด้วย15นะครับ บวกกับ202นะครับคูณด้วย15นะครับ เท่ากับ นี่ครับ ตัวนี้นะครับ ซ้ำกันนะครับ ดึงตัวร่วมออกมาเลยครับ ดึงตัวร่วมออกมาเลยครับคือเลขเท่าไหร่นั่นเองคือเลข15นะครับเครื่องหมายอะไรครับตรงนี้เป็นเครื่องหมายคูณนะครับมันเป็นการแจกแจงนะครับส่วนตรงกลางครับเครื่องหมายบวกครับ เครื่องหมายบวกก็เอาจับตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับมาบวกกันนั่นเองนะครับ135บวกกับ202นั่นเองนะครับแล้วก็คูณด้วย15นั่นเองนะครับสรุปครับ135บวกด้วย202นะครับคูณด้วย15นั่นเองนะครับตัวเลขที่เขาให้หาคือตัวเลขอะไรนั่นเอง15นะครับเป็นคำตอบครับ นะครับ ใครยังไม่คล่องนะครับ เรื่องกฎการแจกแจงนะครับต้องใช้บ่อยใช้ค่อนข้างบ่อยพอสมควรเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ น้องๆต้องพยายามทำความเข้าใจกับมันแล้วก็ น้องๆต้องดูให้ออกนะครับว่า มันเป็นแจกแจงยังไงอะไรยังไงนะครับใช้ตัวเลขอะไรในการแจกแจงนะครับเพราะว่ามันสามารถเอาไปพลิกแพลงกับเรื่องอื่นๆได้อีกนั่นเองนะครับ